ซอยแน่ซอยแน่ขอเสียงปรบมือหน่อยซอยแน่
สุดยอดสุดยอด
มีภาษาอะไรอีกไหมครับ
มีภาษาอะไรแบบนี้ไหมเกาหลีญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยไหมฮะ
มีไหมนะมีไหมครับมีไหมครับภาษาอะไรไหมครับ ขอบคุณครับ
อ่าโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่เต๋ามากๆเลยครับสุดยอดเราได้สองภาษาเพิ่มเลยนะอ่าโอเค ตอนนี้นะฮะเราจะคุยกับคุณพลอยไพลินอีกครั้งหนึ่งอ่าคุณพลอยนะ
ค่ะ
เมื่อกี้เราพูดถึงฉากสตันแล้วอยากให้น้องพลอยพูดถึงความท้าทายว่าแบบคิวที่ยากที่สุดอ่ะน้องพลอยต้องเตรียมตัวแบบหนักแค่ไหนหรือว่ากี่เดือนหรือยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ถ้ายากที่สุดน่าจะเป็นเกือบทั้งเรื่องที่เป็นแอคชั่น คือเพราะว่าเอ่อท่าบู๊หรือว่าฉากบู๊พวกเนี้ยมันยากหมดเลยอะค่ะใช่แล้วมันเล่นกันจริงด้วย แล้วก็หลายๆคนพี่ๆทุกคนเนี่ยแทบจะเล่นกันเองหมดเลย แล้วก็ใส่เต็มแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็อย่างเช่นฉากฝนตกที่เห็นกันในตัวอย่างหนังอะค่ะก็ถ่ายกันหลายวันเนาะพี่เต๋าเนาะ สามวันใช่ไหมคะใส่สามวันในฉากเดียวอะค่ะแล้วก็ มันยากมากมันกดดันมากคือแบบว่าจำได้ว่าเล่นแล้วจะเป็นลมอะแบบอ๋อเล่นแบบเอาแล้วเอาอีกมันต้องได้มากกว่านี้มันต้องดีได้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแล้วมันตัวหนังมันแอคชั่นกันมันมากจริงๆแล้วก็แบบพี่พี่ stunt พี่พี่ที่เล่นด้วยกันอะไรเงี้ยถึงแม้พี่เขาจะใส่หน้ากากแต่พี่เขาแบบ โอ้ยเต็มที่มากอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็ท้าทายในทุกๆฉากที่เป็นแอคชั่นเลย
ครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องพลอยอีกครั้งหนึ่งครับ คือ เรารู้สึกเลยคือสิ่งที่เกิดขึ้นในหนังอยู่ไม่กี่นาทีนะฮะแต่ว่ากว่าเขาจะถ่ายได้ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ฉากเดียวจริงโอ้บางทีใช้เวลาหลายวันนะฮะบางทีเป็นเดือนๆอ่ะเพื่อที่จะ reshoot อะไรอย่างเงี้ยครับหลายอย่างมากเลยนะฮะคือนี่แหละครับถึงน่าชื่นชมคนที่กล้าทำหนังแอคชั่นนะฮะอ่ะโอเคคุณเด่นคุณครับ ปกติเราจะเห็นเด่นคุณในละครหรือว่าฮะผ่านมาหลายต่อหลายเรื่องแต่คุณรู้หรือไม่ว่านี่คือภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกที่เด่นคุณรับบทนะฮะทำไมถึงเลือกที่จะรับบทเรื่องนี้เป็นหนังไทยเรื่องแรกที่ประเดิมฮะครับผม
อันที่จริงภาพยนตร์เรื่องแรกผมเล่นเรื่องแรกคือเรื่องแรกในชีวิตเลยก็คือภาพยนตร์จริงๆแล้วมีมีเรื่องก่อนหน้านี้คือเรื่องฮักนะสารคาม
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคครับผม
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เอ่อที่ รับเล่นเรื่องนี้ หนึ่งผมเป็นคนที่มีความสุข ทุกครั้งที่ได้เล่นหนังแอคชั่นแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ถ่ายละครหรือถ่ายภาพยนตร์อะไรเงี้ยครับแต่ว่าเรื่องนี้จะมี ทีมที่มันคิดคิวแอคชั่นเป็นทีมที่ มีชื่อเสียงและเก่งมากๆผมก็เลยอยากได้ความรู้จาก แอคชั่นตรงนี้อีกด้วยอะไรเงี้ยครับก็เป็นการเรียนรู้หลายๆอย่าง
ครับผมแปลว่าอันนี้คือหนังแอคชั่นเรื่องแรกใช่ไหมครับโอเคต้องบอกว่านี่คือหนังแอคชั่นเรื่องแรกของเด่นคุณนะครับสุดยอดครับเดี๋ยวรอดูเลยนะฮะรอดูเลย
ใช่ใช่ครับใช่
อ่าก็ทีนี้มาคุยกับอาปูครับผมอ่าทีนี้อาปูครับรอบนี้เนี่ยคือเป็นการทำงานร่วมกันกับลีทองคำอีกครั้งหนึ่งอยากจะรู้ว่าแบบจากเรื่องก่อนหน้านี้นะครับที่แบบทำงานกับลีเมื่อหลายปีก่อนนะครับพอมาถึงวัน ที่เห็นลีเติบโตขึ้นนะครับในแบบการทำ feature แล้วก็กล้าทำอะไรท้าทายขึ้น อยากจะถามความเห็นอาปูว่าวิธีการทำงานกับลีเนี่ยมีความแบบเป็นยังไงบ้างครับผมจากวันแรกถึงวันนี้ครับ
คิดว่าหลายๆคนที่อยู่ตรงนี้นะครับคงจะมีความเห็นเดียวกับอาปูพี่ปูลุงปูนะครับคือเราเห็นความตั้งใจของลีนะครับจำได้ตั้งแต่วันแรกที่ลียังไม่ได้สร้างหนังสักเรื่องเลยนัดเจอกันแล้วก็มีแล็ปท็อปอยู่อันหนึ่งแล้วก็เปิดแล็ปท็อปลีจะเป็นคนที่อธิบายทุกอย่างสิ่งที่เห็นในแล็ปท็อปไม่ได้สำคัญเท่ากับความตั้งใจของลีความฝันของลีที่ต้องการจะสร้างภาพยนตร์นะครับตั้งแต่ The Lake นะฮะจนเป็นสาวใช้ใช่ไหมฮะจนมาถึงวันนี้ได้เนี่ยไฟลีไม่เคยหลี นะครับ
ไอลีไม่เคยดี
ไฟลีไม่เคยหลีฮะไฟลีแรงขึ้นเรื่อยๆโหมแรงขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สนับสนุนคนที่มีไฟนะครับ อย่าให้เขาหมดไฟครับแล้วสิ่งสำคัญก็คืออย่าให้หนังไทยต้องตายไปกับ ความที่เราจะต้องไปสนับสนุนหนังต่างประเทศนะครับขอให้ช่วยกันให้กำลังใจหนังไทยด้วยกันครับ